นิราศเวียงพิงค์ ร้องเดี่ยวครับ จะร้องดีจะแค่ไหนฟังกันครับ ไม่เคยร้อง โอ้เวียงพิงค์เวียงสวรรค์สวยกว่าทั้งทำเสกสรร ที่พันพนาเปรียบเปย แดนไหนอื่นในแสนแท้ใจเลยหากนี้ถ้าแทนไม่เคย ที่เปลยตาตาตานา หากใครแม้นได้ได้จะเห็นสักครา เขาคงจะตามติดตา ตึงอุรามิเธอเทียมใคร ผู้เวียงพิงจะเทียงสุดงามสวยอยู่แต่เธอเสียมสาม งามถึงใจบ่ไหว น้ำใสเย็นมองเห็นตาตาตามสายตาท้อยตาเต็มกระจายอยู่ในทะลาน่าชม ช่างพาฝัน งามนั้นชวนเชิญชวนชม ท่านพลอยตาตาสกสลมทั้งชมน้ำปิงสุขใจ อยู่เรือดำน้ำน้ำใต้แอวดอยถ้าเจอตาตาแตกน้อยแอวลอยถ้าเจอตึกลาย มีน้ำตก และนกน้อยก้องไพร มีเสียงทัดแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบเปรียบปลาปานโอเวียงพิง แม้ฉันจะไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแต่งการ มาได้แต่ในกาเธอลืม โปรดเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไม่เคยร้อง เบื่อลำน้ำเฮาไทยเจ้าดอยพาเหยียบตั้งแต่น้อยแอวดอยเชเตือนกาละลาย มีน้ำตก มีนกนกก้องไพร เสียงเธอแล้วสุขใจ นึกได้ท่านเดียเปรียบปานโอ้เวียงพิง เมื่อฉันจะไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการ มาได้ถ้าได้จะลืม บ๊ายบายครับ กดติดตามด้วยนะครับ